สวัสดียามเช้าเพื่อนๆที่สถานีธนบุรีนะวันนี้เรามาดูขบวนรถชานเมืองที่สามห้าสอง ราชบุรีธนบุรี จะถึงปลายทางนะครับ มาด้วยหัว Alsthom นะครับ ค่อยๆเลื้อยเข้าย่านธนบุรีมานะ เครื่อง M นะครับ เอ็ม ที ยู สี่หนึ่งสามหนึ่ง มาแล้วครับ ทางด้านกลางขบวนนะครับก็มีตู้เขียวมาหนึ่งตู้นะฮะ ก่อนถึงตู้สุดท้าย นี่นะครับ เขาจอดที่สถานีธนบุรีนะ ส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยที่เห็น Alsthom สี่หนึ่งสี่หกนะครับก็เป็นขบวนรถธรรมดาที่สองห้าห้า ธนบุรีหลังสวนนะครับผม รอออกในเวลา เจ็ดโมงครึ่งนะ เนี่ยบรรยากาศยามเช้า ทางด้านนี้จะย้อนแสงสักหน่อยนะ ยามเช้าที่สถานีธนบุรีนะครับ อันนี้มีรถบขนจอดอยู่ด้วยนะ อยู่ในย่าน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ